สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้ขอพูดนะครับเรื่องของ ความเป็นพี่น้อง ที่ เป็นการ สานสัมพันธ์แบบลึกซึ้งยาวนาน แล้วก็บอกได้เลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ การที่เป็นศิลปินแล้วเป็นคนของสาธารณชนเนี่ย โอกาสผิดพลาดนะครับ ถ้าเกิดผิดนิดเดียวนะคนที่เข้าใจเขาก็จะเข้าใจแล้วก็ไม่ซ้ำเติม ส่วนคนที่ทำลายนะครับ หรือชอบให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนนะ ประมาณว่าต้องการให้คนอื่นเนี่ย จมแล้วเราหัวเราะ แล้วเรารู้สึกสบายใจเนี่ยเรียกว่าโรคจิตนะครับเขาเรียกว่ามนุษย์โรคจิต เราต้องปล่อยคนอย่างนี้ไปเนาะปล่อยไปเลยไม่ต้องสนใจ แต่สิ่งที่เราเห็นในเรื่องของการทำงานของศิลปินไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวนะครับ หรือจะเป็นศิลปินคนอื่นๆบอยสิริชัยนกพงศกรนะฮะหรือใครก็แล้วแต่ที่ มีผลงานแล้วขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินเนี่ย ทุกคนมักจะมีมุมที่หลายคนมองว่าอาจจะไม่ถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจใช่ไหมครับ จริงๆมันไม่มีคำว่าถูกต้องแต่มัน ใช้คำว่าถูกใจดีกว่าไหมเพราะว่าการที่ถูกใจเนี่ยมันทำให้เราสบายใจนะอย่างศิลปินยกตัวอย่างเลยอย่างบิ๊กฟินแลนด์นะครับบิ๊กฟินแลนด์เนี่ยเขาใช้ชีวิตเขาอยู่เมืองนอกนะอยู่เมืองนอก กลับมาเมืองไทยอารยธรรม การรับค่านิยมทุกๆอย่างนะฮะการเป็นตัวของตัวเอง การเสริมสร้างตัวตนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันมาจากเหตุและผลอะไรบางอย่างของบิ๊กที่เขาไปได้รับมานะเมื่อเขาได้รับมาเนี่ยมันก็คือสาร ที่ทำให้เขาเนี่ย เก่งขึ้น ดีขึ้น ฉลาดขึ้น รู้จักกล้าได้กล้าเสีย รู้จักลงทุน รู้จักทำธุรกิจให้มันงอกเงยนะฮะหลายคนเสียดายเหมือนกัน หลายคนเสียดายบิ๊กเหมือนกันเพราะว่าบางคนก็เป็นแฟนคลับ บิ๊กกับแพรวๆเมื่อครั้งก่อนนะครับ สมัยนู้นนานแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรทุกอย่างอยู่ที่ปัจจุบันนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ปัจจุบันเราจะย้อนอดีตไม่ได้ ปัจจุบันบิ๊กเป็นยังไงอะอย่างวันก่อนใช่ไหมฮะวันก่อนคืออะไรครับ พ่อบิ๊กเมาใช่ไหมพ่อบิ๊กดื่มน้ำชาเยอะ นะ <laughs> เสียการทรงตัวนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเพราะว่าศิลปินก็คือมนุษย์มนุษย์มีสังสรรค์มีดื่มมี drink มี celebrate เป็นธรรมดานะ แล้วทุกครั้งเนี่ย บิ๊กเวลาเขาเหงาเหงาเศร้าๆเนี่ยก็จะมีพี่ชายที่แสนดีนะครับ อย่างบอสโนต คอยให้กำลังใจนะ ถือได้ว่าบิ๊กกับ โน้ตเนี่ยเป็นผู้ชายที่เก่ง รวยมีความสามารถนะครับ แล้วก็ แทบจะไม่มีข่าวเสียนะ ส่วนมากคนที่ทำให้เสียก็คือคนที่ไม่ชอบจริงหรือเปล่า เหมือนแอดดิวอะแอดดิวชอบฝั่งแพรวๆชอบการใช้ชีวิตของเขานะฮะแล้วก็ประสบการณ์นะครับ มันก็เป็นสิทธิ์ของแอดถูกไหมว่าผมเนี่ยจะชอบใครก็ได้ ทุกคนจะชอบใครก็ได้นะครับ เหมือนผมทำข่าวแพรวๆเนี่ย นะ ถ้าพูดถึงบิ๊กในทางที่ไม่ดี มันใช่ผมไหม มันไม่ใช่ตัวผมนะ ผมจะไม่พูดบิ๊กในทางที่ไม่ดี ผมจะพูดถึงแพรวพราวกับบิ๊กในทางที่ดีมาตลอด เพราะว่าผมส่งเสริมทั้งสองคน ส่งเสริมแพรวพราวส่งเสริมน้องบิ๊กมาตลอดนะครับแพรวพราวเขาอยู่กับน้องซันเขาก็มีความสุขใช่ไหมเราก็ส่งเสริมไปแล้วก็ ดูกันไปนะ ส่วนเรื่องของ เส้นทาง บิ๊กฟินแลนด์ในการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ย มันก็เป็นธรรมดาที่ น้องบิ๊กเนี่ยต้องเจออุปสรรคนะ จริงๆ ลึกๆ ก็แอบสงสารน้องบิ๊กนะในบางจุด เพราะว่าคนเราจะให้ perfect ทุกเรื่อง มันเป็นไปบ่ได้ดอก มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีช่องโหว่ และเราจะทำยังไงเพื่อปิดรูรั่ว เพื่อไม่ให้มันมีช่องโหว่นะครับ นั่นก็คือการเสริมสร้างศักยภาพนะครับ แล้วก็การ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง นะบางครั้งการพัฒนาตัวเองการอยู่ใน ธุรกิจที่มีคนเยอะหรือการออกไปโชว์ต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปพบปะผู้คนใน เชิงธุรกิจเหมือนฟินคลับอะไรอย่างเงี้ยคนเยอะต้องนู่นนี่นั่นต้องดิวลูกค้าต้องโอ้โห หนักเหมือนกันนะครับ แต่บิ๊กเขามีเหมือนกับเขาเรียกว่าจุดลอยตัว จุดลอยตัวคือจุดที่สามารถสั่งงานได้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็น CEO เป็นเจ้าของ เป็นผู้บริหารนะครับ เขาก็ต้องเข้ามาดูงานตรวจสอบงานทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลย ซึ่งบิ๊กเป็นคนที่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ แต่บิ๊กเป็นคนที่เข้าถึงทุกกลุ่มนะครับ LGBT ยังเข้าถึงเลยเอางี้แล้วกัน ขวัญใจ LGBT นะฮะบิ๊กฟินแลนด์เนี่ยนะครับ บอสโนต เขาก็ไม่ได้เชิงเป็น LGBT นะ แต่ว่าเขาเป็น ผู้ชายคนหนึ่งที่มีรสนิยมชอบผู้ชายเหมือนกัน มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขากับหมอเนาะคุณหมอ มันก็เป็นเรื่องราวชีวิตของเขาเนาะแล้วก็การดูแลรักษาหัวใจของน้องชายคนเล็กนะครับ น้องชายบิ๊ก พี่โน้ตหรือบอสโน้ตเนี่ยนะครับ บอสโน้ตก็เคยกล่าวไว้นะครับว่าใครจะดีจะชั่วผมไม่รู้ แต่น้องผมดีเสมอสำหรับผม เรื่องไหนที่ผมไม่รู้ผมก็เรียนรู้จากน้อง เรื่องไหนน้องไม่ถนัดผมก็สอน พวกเราต่างเคารพกันและกันฟ้าวมาแน่คิดฮอดแล้วบอสบิ๊กคบคนให้ดูนานๆนะคะที่รัก เห็นไหมครับ เนี่ย นี่คือพี่น้องที่ support จริงๆนะ อะไรผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรถูกก็พูดตรงๆฉะนั้นสิ่งที่บอสโน้ตเขาได้กล่าวมาเนี่ย มันคือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าบางอย่างที่ พี่ชายคนนี้บอสโน้ตเนี่ยเขาไม่รู้ บิ๊กเขาก็บอกนะครับเหมือนเป็นการช่วยเหลือช่วยกันเติมเต็มให้กันและกันอะไรที่บิ๊กไม่รู้ ทางบอสโน้ตก็จะช่วยนะฮะ เนี่ยเผลอๆคนแบบนี้นะครับคนแบบบอสโน้ตเนี่ยช่วยทุกอย่างเลยนะ อันนี้คือการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับเรามองว่าผู้ชายแบบนี้โคตรใจนะครับ ใจยังไงคือใจใหญ่สปอร์ตเปย์นะฮะบอสโน้ตเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นคนใจถึงนะฮะ บิ๊กเป็นคนที่ พูดตามวัยวุฒิบิ๊กถือว่ายังอายุน้อยยังไม่เยอะเท่าไหร่เป็นเจเพศอะเนาะ25 26นะครับแต่ บิ๊กสามารถต่อยอดตัวเองพัฒนาตัวเองให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้ มาก่อนหน้านี้นะฮะ บิ๊กถือว่าเก่งถ้าเทียบกับรุ่นรุ่นเดียวกันบิ๊กถือว่าที่สุดนะครับ25บางคนยังขอเงินพ่อเงินแม่อยู่เลยท่านผู้ชมนะทำไมเก่งแบบนี้อ่ะมีหลายคนเดี๋ยวต้องฟังก็ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมวันนี้พูดถึงบิ๊กฟินแลนด์ดีจังอันนี้เราพูดในประเด็นของพี่กับน้อง support กันพูดในประเด็นของบอสโนตกับ บิ๊กฟินแลนด์ที่เขาช่วยเหลือกันมาตลอดดูแลกันมาตลอดในเรื่องหัวใจเรื่องร่างกายเรื่องทุกๆอย่างวัตถุเรื่องของ อะไรแต่และอะไรที่มันแบบว่าถาโถมเข้ามาปัญหาต่างๆเขาสองคนดูแลกันดีมากๆนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องนี้ไม่ต้องโยงนะฮะ เดี๋ยวจะมาโยงว่า เป็นแฟนคลับแพรวพราวแอดดิวเนี่ยแต่ทำไมมาพูดเรื่องบิ๊กทั้งที่เขาแยกกันออกเป็นสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องมีดราม่า แต่เราไม่สนใจไงเราคิดว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันออกมาจากใจแล้วการที่เราพูดออกมาจากใจเนี่ย มันไม่ทำร้ายเราแน่นอน มันจะไม่มีวันทำร้ายเราแน่นอนเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า บอสโนตเขาก็ไม่ได้ทำร้ายใครเขามีธุรกิจเขาร่ำรวยขนาดไหนเขาก็ไม่ได้มาแสดงตัวอะไรมากมายเขาให้ความช่วยเหลือกับน้องเขานะไม่ว่าน้องจะเจอปัญหาอะไรหรือบิ๊กอาจจะไม่สบายใจอาจจะเครียดเรื่องอะไรตรงเนี้ยเราไม่สามารถรู้ทุกเรื่องได้ไงแต่เราเห็นในสิ่งที่บอสโนตทำให้กับบิ๊กนะฮะความจริงใจการช่วยเหลือแล้วก็การ support ที่ดีแบบพี่น้องที่เขาทำกันบางคนยังไม่เจอพี่ชายแบบบอสโนตเลยเอางี้แล้วกัน แต่บิ๊กได้เจอบิ๊กถือว่าเป็นผู้ชายที่มี connection ดีมากแล้วก็รู้จักคนรวยๆคนใหญ่คนโตแล้วก็รู้จักคนที่ทำมาหากินเยอะนะมันเป็นการ support แล้วมันเป็น common sense ที่เวลาเจอกันอยู่ด้วยกันใน space ส่วนตัวนะครับมันมีการ hang out มันมีการปาร์ตี้มีการสังสรรค์ celebrate ทุกๆอย่างเนี่ยมันทำให้ บิ๊กเป็นคนที่เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยคือเรียกง่ายๆว่า ผู้ชายคนนี้ไม่หยิ่ง นะ ไม่หยิ่งแต่เหตุผลที่เลิกลากับแฟนเก่าเพราะอะไรไม่ต้องหาคำตอบครับเรื่องแฟนเก่าเรื่องแพรวๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของอดีตนะเราต้องดูที่ปัจจุบัน และไม่ต้องไปด่าทางแพรวๆเพราะต่างคนก็ต่างมีชีวิตที่ดีต่างคนมีศักยภาพในการเลี้ยงลูกทั้งคู่นะครับนะ แอดดิวไม่ได้เกลียดใครเลยไม่ได้เกลียดแพรวๆไม่ได้เกลียดบิ๊กเลยรักทั้งสองเหมือนเดิมนะครับ เมื่อก่อนเป็นแฟนคลับแพรวกับบิ๊กนะแต่ด้วยความว่าแฟนคลับของบิ๊กกับบางคนอ่ะพูดจาไม่เข้าหูก็เลยต้อง support แพรวๆนะอันนี้คือพูดตรงๆนะครับแต่ก็ยังไม่ลืมบิ๊กนะยังรักน้องเสมอนะครับ อ่ะเห็นน้องมีคนที่ดีมีพี่ชายที่ดีอย่างบอสโนตเนี่ยเราก็ต้องพูดสักนิดนึงกันแหละต้องพูดสักหน่อยให้แฟนคลับรู้ว่า บิ๊กเป็นคนน่ารักขนาดไหนนะครับให้แฟนคลับรู้ไปเลยว่าบอสโนตเนี่ย support แล้วก็ดูดีมากนะฮะช่วยเหลือทุกคนนะครับนะบางครั้งอาจจะ ปากจะไป <laughs> มันเป็นสไตล์ของเขานะครับเป็นสไตล์ของเขานะ นั่นแหละ อะไรที่มีความสุขก็ทำไปเหมือนที่แอดบอกไงว่า ถูกต้องอาจจะไม่ใช่เสมอไปแต่ถูกใจนี่สินะบางคนอยากจะมีชีวิต นะครับ อย่างถูกต้องอย่างเป็นระบบระเบียบแต่บางคนเขา ไม่ได้ introvert ขนาดนั้นนะครับเนี่ยฮะเราก็เห็นกันนะครับก็ประมาณว่าเขารู้ดีนะว่า <coughs> น้องเนี่ยรู้สึกยังไงใครจะดีจะช่วยยังไงผมไม่รู้แต่ประมาณว่าน้องของเขาเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนน่ารักเสมอนะครับนี่คือ ประโยคที่ทางบอสโนตเขากล่าวมาถึงบิ๊กฟินแลนด์นะครับนะยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับชอบใครชอบมันถ้าชอบบิ๊กก็ต้องชอบบอสโนตด้วยเนาะโอเควันนี้ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ